สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงบอสกอส กลางแจ้งนะครับ ระดับ Insane อันนี้จะเป็นคลิปแรกเลยที่ผมอัด gameplay ก่อน แล้วค่อยมา อัดเสียง พากย์ลงไป เพราะว่าความยากของมันความ อาร์ เอ็น จี ของมันเยอะมาก จน ถ้าผม อัดไปเล่นไป หนึ่งคือผมจะไม่มีสมาธิเล่นสองคือ ผมน่าจะพูดจน เสียงผมหายอ่ะ เพราะมันรี เยอะมากผมเล่นเป็นชั่วโมง ผมบอกเลยว่าผมเล่นเป็นชั่วโมง ทั้งพยายามซ้อมอ่ะซ้อมเป็นชั่วโมงแล้วก็ลอง ลงจนสุดท้ายคือแบบเออช่างแม่งแหละก็ลงใช้ตัวเลย แล้วก็อัดไว้นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยทีมที่ใช้จะตามนี้เลยนะก็ขออภัยถ้าเกิดมันจะมีแอบ วิดีโอนะอย่างที่บอกว่าผมตัด ออกมาก่อนแล้วผมมาพากย์เสียงอีก ก็ฮินาตะจะเป็นฮินาตะระดับ ปืนสามนะครับ เริ่มแรกก็ใช้ ยูกะก่อนนะครับชุดพละ กระโดด เพื่อถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ย จะทำให้ ตัวเอ่ออุยเนี่ยตายได้แล้วก็อย่างที่เห็นตะกี้ผม รีนะครับเพราะว่า มันต้องรีบใช้ skill barrier เพื่อไม่ให้อุยตาย บวกกับความ อาร์ เอ็น จี ก็คือต้องสุ่มว่า รถไฟมาทางไหน ถ้าโดดไปทางขวาเนี่ย โอกาสที่อุยจะตายจะสูงขึ้นเพราะว่ามันเหมือนกับมันเปิดมุมให้ศัตรูยิงได้มากขึ้นก็เลยต้องโดดซ้ายอย่างเดียว แล้ว แต่จะรอเรือทำไมวะแล้วรีนะครับ เดี๋ยวขอพูดก่อนแล้วรี เพื่อที่จะเอารถไฟมันวิ่งทางขวาถ้ารถไฟวิ่งซ้ายคือรีทันที ไม่ต้องคิดอะไรเลย แล้วก็ทีนี้ผมขอย้อนนิดหนึ่งนะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ถ้าดูดูตามจะรู้ว่า run skill ยังไงนะก็คือยูกะใช่ไหม แล้วก็ตามด้วย อ่า โอเอ่อ อายโยโกะดิแล้วก็อุยนะครับก็คือ buff ให้ฮินาตะไปเลยทีนี้จะเก็บ คอร์สให้ได้สิบประมาณเก้าเกือบสิบอะนะเพื่อที่จะใช้ฮินาตะ ยิง skill แล้วตามด้วย buff ของอาโกะแล้วก็ฮิมารินะครับ ทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ buff จะยังอยู่แล้วเรายังยิงได้อีกรอบหนึ่งแต่สังเกตตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ skill อี เอ็กซ์ ของฮินาตะทันทีเพราะ skill พื้นฐานฮินาตะกำลังออก พยายามนะครับถ้าเห็นฮินาตะจะยิง skill พื้นฐาน จะเห็นว่ามันจะมีแบบแสงปริ้งขึ้นมาเนี่ยที่ตัวฮินาตะอย่าเพิ่งใช้ skill ไม่งั้น skill พื้นฐานจะไม่ออกนะครับ แล้วก็ตะกี้ก็โดดไปใช่ไหมแล้วเราก็วนเหมือนเดิมตรงนี้ก็คือรอ คอสสิบนะครับ ทีนี้ความ อาร์ เอ็น จี อีกก็คือมันจะมีบางโอกาสที่ ตัวฮินาตะแหลมไปตาย อุยโดนยิงจนตายแบบหลบไม่ได้อะไรเงี้ยหรือบางที เคลียร์ลูกน้องไม่ตายแบบยิงแล้วมันติดมันโดน miss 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 แล้วมัน ยิงพลาดว่างั้นเถอะ อ่ะเราก็ run ไป run skill ไปตามนี้เรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆ อย่างตะกี้เนี่ยพอพอรถไฟมันใกล้เข้ามาแล้วก็เลยโดดก่อนนะครับแล้วก็ฮินาตะยิงทีหลัง แล้วก็ทำไปจนเฟสสองนั่นแหละนะ ตะกี้ตะกี้คือมีมีเสียวว่านะอุยเกือบโดนรถไฟชนตายถ้าเกิดอุยตายก็คือรีใหม่อีกรอบนึง อันนี้ผมกะว่าจะยิงอีกสักรอบหนึ่งแต่ว่ามันเข้าเฟสสองไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ อันนี้คือผมอองไปแล้ว ผมบอกเลยว่าผมอองเพราะว่าผมดูไม่ทัน เพราะเร่งความเร็วเกินไปแล้วดูไม่ทันว่า ตัวบอสตัวไหนเป็นตัวปลอม บอสตัวปลอมคือบอสที่มันกระจายการ์ดออกมาแล้วเป็นสีสีแดงปนอยู่ ตัวนั้นคือตัวปลอมนะครับ ทางที่ดีคือต้องต้องลาก skill ทิ้งเอาไว้ลากให้ ให้ภาพมันช้าที่สุดแล้วเราจะได้ดูทัน ตรงนี้ก็ อาร์ เอ็น จี อีกว่าบอสมันจะไปอยู่ตำแหน่งที่ เราสู้ได้ง่ายไหมตำแหน่งที่ยากระยำที่สุดคือบอสไปตัวจริงไปอยู่ซ้ายสุด นะครับแล้วก็ อีก อาร์ เอ็น จี หนึ่งก็คืออย่างตะเกียก็คือ skill บอสที่มันเป็นหมวกใช่ไหมถ้าหมวกมัน ออก skill โจมตีใส่ ทีมเราที่ยืนอยู่เนี่ยเราก็มีโอกาสมีตัวตายนั่นก็อาจจะทำให้คุณต้องรีใหม่ นะครับ ไอ้ตรง mechanic เนี่ยผมจะไม่อธิบาย อะไรมากแล้วนะเพราะว่า กอสนี่คือเล่นมาสองรอบแล้วแต่ความ ปวดหัวของรอบนี้ก็คือ มันเปลี่ยนพื้นที่ความถนัดนะครับ เดิมเนี่ยกอสจะอยู่ในอาคารมาตลอดนะ แต่รอบนี้นะครับกอสเป็น กลางแจ้ง แล้วตัวที่ทำ damage ฟ้ากลางแจ้งได้ดีที่สุดตอนนี้เนี่ย คือฮินาตะนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่มีด้วย ผมโชคดีที่ที่สุ่มได้มา แล้วตอนนี้ก็ปั้นขึ้นปืนสามเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแลกมากับ อะไรมากมายทั้งเพชรทั้งอะไรนะครับ อ่ะตรงนี้ก็คือจบ จบเฟสเอ่อจบทีมที่หนึ่งไปนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาเลยนะ มาดูนะครับ ทีมที่สองที่ใช้ก็จะตามนี้เลยนะ ก็ตรงนี้ก็ต้องดูให้ทันว่าการ์ด มันอยู่ การ์ดแดงมันตัวไหนตะกี้ผมก็พอจะดูทันว่าตัวที่ไม่มีการ์ดแดงคือตัวขวาสุดก็คือตัวจริง อันนี้ก็จะ วน skill ค่อนข้างจะธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็คือเน้น damage จาก ตัว จำชื่อไม่ได้อีกแล้วฮาซุมิเออ แล้วก็เอาโล่ ไอโล่ barrier มาช่วยด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีที่ skill บอสไม่โดนแล้วก็จบ จบลงไปนะ ผมเชื่อว่าถ้าโชคดีมากๆมีโอกาสที่ฮินาตะ ทีมฮินาตะทีมแรกเนี่ย จะทำ damage ได้จน เอ่อ เรียกว่าอะไร จนบอสตายตั้งแต่ทีมแรกผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสนั้นนะครับ แต่ก็นั่นแหละคือมันก็ อาร์ เอ็น จี ว่าถ้าเกิดคลีออกเยอะนะ อันนี้ผมก็จบไปตรงนี้แล้วกันภาพไว้ตรงนี้ครับ ก็ตามที่เห็นนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะเล่นกันผ่านนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมันยากจริงๆรอบนี้ อาจจะเอาแค่ Extreme ก็ได้นะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ เพราะอย่างตอนแรกผมผ่าน Extreme ก็อย่างที่เห็นว่าอันดับก็ได้ สองพัน กว่าแล้ว นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ